สวัสดีครับ ผมเชษ จากร้าน Speed Dipper ครับ เป็นศูนย์บริการพ่นระบบ Dipper Wrap สีที่พ่นแบบลอกออกได้จากอเมริกา ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการก็จะมีหลากหลายครับ ตั้งแต่รถซุปเปอร์คาร์นะประเภท Lamborghini Porsche แล้วก็พวก Benz Benz Sport แล้วก็มีจนถึงรถ city car รถบ้านนะฮะ จนถึงรถมอเตอร์ไซค์ก็ยังมีฮะ ส่วนใหญ่ที่เข้ามาทันอันดับแรกก็คือ จะมาทำล้อนะเนื่องจากว่าล้อเนี่ยใช้เวลาไม่นานเพียงสองชั่วโมงก็เสร็จนะโดยการเปลี่ยนสีล้อนะจากล้อ standard เดิมเป็นสีดำด้านนะหรือสีแดงเหลืองส้มฟ้าแล้วแต่ลูกค้าที่ต้องการ จุดเด่นก็คือตัว Product ครับ ตัวนี้เป็น Product ผลิตภัณฑ์ Plasti Dip จากอเมริกา แล้วก็ ผมกล้าพูดว่าเป็นเจ้าแรกนะที่เปิดศูนย์เต็มรูปแบบในการให้บริการครบวงจรนะตั้งแต่พ่นชิ้นส่วนต่างๆจนถึงพ่นรถทั้งคันทั้งภายนอกและก็ภายใน จุดเด่นของมันก็คือมันมีคุณสมบัติเป็นนวัตกรรมใหม่ก็คือว่าเมื่อพ่นแล้วมันสามารถที่จะ ดูโดยภายนอกเหมือนกับสีโดยทั่วไปแต่ว่าคุณสมบัติสามารถลอกออกได้เมื่อต้องการ จะเปลี่ยนกลับมาเป็นแบบเดิมหรือสีเดิมโดยที่ไม่ทำลายสีรถแต่อย่างใด โดยไม่ทิ้งคราบกาว นะแล้วก็ไม่มีผลกับสีเดิม ครับข้อดีของสีตัวนี้ ก็ตามที่บอกไว้นะครับก็คือว่ามันสามารถลอกออกได้ ผมจะลอกชิ้นส่วนที่ เราต้องการลอกออกให้ดู ก็คือยี่ห้อ ตาของ Lambo Lamborghini นะฮะ นี่ครับ ครับก็อยากจะฝากกับ ผู้ที่ใช้รถนะครับแล้วก็ผู้ที่รักรถจะต้องการแต่งรถในลักษณะแนวที่สามารถ ไม่ว่าจะเป็นล้อนะหรือว่าชิ้นส่วนต่างๆนะฝากระโปรงหลังคา นะสปอยเลอร์ได้ทุกชิ้นส่วนนะครับแล้วก็งานของเราที่ออกไปจะรับประกันหนึ่งปีนะครับ แต่อายุงานสามารถใช้ได้ สองถึงสาม ปี ครับแล้วก็ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวที่จากอเมริกา ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ครับอยู่ระหว่างราชพฤกษ์เก้ากับราชพฤกษ์สิบเอ็ดจะอยู่ถึงก่อนราชพฤกษ์สิบเอ็ดนะครับจะเป็นถนนราชพฤกษ์ที่อยู่ก่อนห้างเดอะเซอร์เคิลประมาณสองกิโลแฟนเพจนะครับ Facebook นะครับ Speed Dipper S P E E D D I P P E R Speed Dipper เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด หก หก ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด สาม สาม แปด สาม เจ็ด